มีแต่คนเขาบอกว่าพี่นี่ทำอะไรก็สุดไปหมดทุกเรื่อง
มันมันคงคล้ายๆอย่างนั้นเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยเป็นเด็กเรียนเก่งรางวัลจากการเป็นเด็กเรียนเก่ง แปะไว้เต็มฝาบ้านไปหมดนั่นก็ สุดไปทางหนึ่งเข้ามาวัยมัธยมก็เริ่มเกเรเกเรก็สุดไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันถือว่าเป็นตัวท็อปคนหนึ่งกินเหล้าสูบบุหรี่ว่ากันตั้งแต่ม หนึ่ง เลยเรียนม สาม นี่ชำนาญหมดแล้วจัดดิสโก้เทคในโรงเรียนเลยเครื่องเสียงเหล้าวางบุหรี่วางน้ำแข็งวางโซดาวาง เปิดเปิด ตอนจบม สาม เนี่ยทางโรงเรียนเขา ไม่อยากจะให้เรียนต่อม สี่ เขาก็คงขี้เกียจปวดหัวแต่พอได้เข้ามาเรียนต่อม สี่ ถามตัวเองว่าถ้าเราเกเรอยู่อย่างเดียวมันจะเดินต่อไปยังไงเริ่มรู้สึกอยากทำกิจกรรมหันมาเป็นโฆษกเวลาโรงเรียนเขามีงานทำอย่างนั้นอยู่สักพักเขาก็มีการแข่งขันรายการโต้คารมมัธยมศึกษาช่องสามก็คัดเลือกผมเป็นหนึ่งในทีมที่เข้าไปแข่งขันเราชนะติดต่อกันหกรอบได้รางวัลชนะเลิศนั่นก็สุดไปอีกทางเพราะว่าเด็กเกเรในโรงเรียนเป็นที่ยอมรับเครื่องหมายการค้านี้พอมาทำกิจกรรมไปออกทีวีก็กลายเป็นเด็กนักเรียนที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในจังหวัดก็ว่าได้เวลานั้น เพราะว่าออกโทรทัศน์คนนครศรีธรรมราชเขาดูกันทั้งจังหวัดหลายโรงเรียน ในจังหวัดนครศรีธรรมราชถ้าโรงเรียนเบญจมะแข่งขันแล้วออกอากาศ เขาพักการเรียนการสอน เพื่อให้มาเชียร์ทีมเบญจมะกันหน้าจอรายการวิทยุจะมีคนขอเพลงให้ผมมีชื่ออยู่ตามหน้าปัดวิทยุ ทุกวันแม่ค้าขายขนมจีนแม่ค้าขายขนมหวาน ในตัวเมืองนครหลายเจ้า โทรไปที่โรงเรียนมั่งบอกครูบาอาจารย์บอกเพื่อนฝูงมามั่งว่า ให้เด็กคนนี้มากินกินฟรีแต่นั่นคือช่วงอายุสิบเจ็ดปีเดินมาเรื่อยๆจนประมาณปีสองพันห้าร้อยห้าสิบจากเด็กที่มีคนขอเพลงให้ฟังร้านสารพัดร้านอยากให้ไปกินฟรี ก็กลายเป็นเด็กอีกคนหนึ่งที่ถูกคั่วพริก คั่วเกลือแช่ง ที่หน้าศาลากลางนี่ก็สุดไปอีกทางหนึ่ง ขึ้นมาเรียนกรุงเทพผมหาเงินเรียนตั้งแต่เรียนปีหนึ่งกลางวันเป็นทีมงานอยู่ในกองถ่าย กลางคืนช่วยกันแบกเทปกับพี่ๆเขาขึ้นห้องตัดต่อก็ใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ส่งเสียตัวเองเรียน จนจบการศึกษา อายุครบยี่สิบห้ามีความใฝ่ฝันอยากสมัครผู้แทนก็เดินหน้าเข้าไปเลย ไม่มีเส้นสายในพรรคการเมืองใดไม่ได้เป็นเครือญาติกับนักการเมืองระดับชาติคนไหนลงสมัครสสครั้งแรก ในวัยยี่สิบห้าปี ในนามพรรคชาติพัฒนาลงสนามก็สู้สุดชีวิตไม่มีกำลังอย่างอื่น นอกเหนือจากการตั้งเวทีปราศัยสู้กับพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นเจ้าสนามเวลานั้นปรากฏว่าผม ได้ที่สองในเขตเลือกตั้งของตัวเอง แต่มีคะแนนเป็นอันดับหนึ่ง ของพรรคชาติพัฒนาในภาคใต้หลังจากนั้นก็กลับมาทำอาชีพนักพูดก็มันมีทั้งงานทอล์กโชว์งานบรรยายงานพิธีกรเล่นงานศิลปะวัฒนธรรมเรารับได้ทุกหน้าอายุ ยี่สิบหก ยี่ สิบเจ็ด ผมทำรายได้จากอาชีพนักพูด ห้าแสน ถึง เจ็ดแสน บาทต่อเดือนแล้วมันยังไปต่อฮะแต่ตัดสินใจเลิกขาดคือเลือกตั้งปีสี่แปดชาติพัฒนากับไทยรักไทยเขายุบรวมกันผมมาเสนอตัวที่พรรคไทยรักไทยเขาก็ให้ลงสมัครได้ที่สองอีกทีนี้พอมีการยึดอำนาจสิบเก้ากันยาสี่เก้าผมกับพี่ๆที่อยู่ด้วยกันเป็นคนกลุ่มแรก ที่เข้าไปแถลงข่าวที่พรรค ไทยรักไทยในวันรุ่งขึ้น ประกาศไม่ยอมรับก็เริ่มเคลื่อนไหว ต่อต้านตรงนั้นเป็นวันที่ผมตัดสินใจ ว่าผมจะเลิกอาชีพนักพูด
ให้มันรู้กันไป ว่าประชาชนจะแพ้เผด็จการ
ในขณะที่ผมกำลังเป็นโฆษกเวทีอยู่มีตำรวจ ผมว่าเป็นพันคนอะ ล้อมกรอบเข้ามาจากทุกด้านมีท่าทีจะใช้กำลังสลายการชุมนุมผมซึ่งไม่เคยเจอกับสถานการณ์แบบนั้นเลยเป็นคนยืนอยู่ที่ไมค์พอดีผมเห็นการตกอยู่ท่ามกลางวงล้อมของอำนาจรัฐประชาชนมือเปล่าๆไม่มีใครถอยหนีแม้แต่คนเดียวทุกคนพร้อมที่จะหลังพิงกันแล้วก็เผชิญหน้าโดยมีพวกผมยืนอยู่บนเวทีผมก็ตัดสินใจเลยผมต้องทำสิ่งนี้นี่คือเวทีของผมและนี่คือสิ่งที่ชีวิตผมต้องทำผมก็ตัดสินใจหยุดรับงาน ในอาชีพนักพูดอย่างสิ้นเชิงหลังจากนั้นก็ ติดคุกครั้งแรก คือชีวิตเนี่ยเพียงอยากจะเข้าไปทำงานในสภาไม่เคยคิดแม้แต่น้อยว่าจะต้องติดคุกกับเขาติดคุกครั้งแรกเนี่ยเพื่อนฝูงบางคนที่เคยรู้จักคบหากันบ้างก็พูดกันข้างนอกว่า ไอ้เต้นจบแล้วแต่ในที่สุดผมก็กลับออกมาเป็นโฆษกรัฐบาลในอายุสามสิบสามปีคนเขาก็มองเข้ามาก็รู้สึกว่าคุณณัฐวุฒิคงไปได้อีกไกล เพราะว่าอายุยังน้อย แล้วทำหน้าที่เป็นปากเป็นเสียงของรัฐบาลเพียงคนเดียวด้วยเพราะสถานการณ์มันตึงเครียดมากหลังจากนั้นอายุสามสิบห้าติดคุกอีกเก้าเดือนเศษติดคุกรอบนั้นหลายคนก็ พูดอีกเหมือนกันว่า ทีเนี้ยณัฐวุฒิจบจริงแล้วเพราะว่า ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ก่อการร้าย ถูกกล่าวหาว่าเป็นพวกเผาบ้านเผาเมืองแต่ในที่สุดผมก็ออกมาเป็นสสเป็นรัฐมนตรีตอนอายุสามสิบหกหนังสือบางเล่มบอกโอ้โหอนาคตณัฐวุฒิในทางการเมืองจะไปไกลมากสองปี ก็เกิดเหตุยึดอำนาจไม่มีตำแหน่งทางการเมืองอะไรอีกคณะยึดอำนาจเฝ้าหน้าบ้านยี่สิบสี่ชั่วโมงวันดีคืนดีก็เอารถปืนกล มาจอดหน้าบ้านหันปากกระบอกปืนเข้าไปในบ้าน บางวันก็ขับรถตามลูกผมเข้าไปถึงโรงเรียนสารพัดที่จะเล่นเกมบีบประสาทแล้วในที่สุดก็ติดคุกอีกครั้งติดคุกคราวนี้ ออกมาพร้อมๆกับที่เขามีกติกาว่าใครติดคุก จะต้องถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองสิบปีหลายคนก็บอกว่าณัฐวุฒิจบจริงแล้วผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะ ทีแรกก็รวมกับพี่ๆน้องๆคิดจะทำพรรคการเมืองขึ้นมาพรรคหนึ่งเพราะกติกาเลือกตั้งบัตรใบเดียว พรรคใหม่ๆก็มีพื้นที่แต่ในที่สุดเมื่อกติกาการเลือกตั้งมันเปลี่ยนมาเป็นบัตรสองใบ พรรคเพื่อไทยโดยผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่าน ก็มาชวนมาทาบทามเป็นผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยจากที่ว่าจะจบแล้วมันเลยไม่จบก็มีคนพูดให้ผมได้ยินอีกว่าโอ้โหณัฐวุฒิรอบนี้ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลต่อให้เป็นตำแหน่งอะไรไม่ได้แต่ณัฐวุฒิยิ่งใหญ่แน่นอนแล้วก็ในที่สุดผลการเลือกตั้งก็ปรากฏออกมา แล้วก็มีการจัดตั้งรัฐบาลอย่างที่เป็นอยู่ในขณะนี้เมื่อผมได้ข้อสรุปว่าเราเข้าใจการตัดสินใจของทุกคน แต่ เราจำเป็นที่จะต้องยุติถอนตัวออกมา พรรคพวกบางคนโทรมาหา ถามว่ามึงทำอะไรลงไปมึงตัดสินใจอะไรของมึงเขาจะเป็นรัฐบาลกันอยู่แล้วแต่ว่า ผมตัดสินใจอีกแบบ เพราะผมคิดว่านั่นคือหลักยืนที่ผมรักษามันมาตลอดและมันเป็นของผม โดยสมบูรณ์ ผมก็ยังไม่รู้ว่าวันข้างหน้าคืออะไรนะแต่ถ้า ให้ผมมองย้อนเส้นทางชีวิตของตัวเอง ผมว่าไม่จบข้างหลังผมคือประชาชนที่เคียงข้างกันมา ที่เป็นเพื่อนร่วมเป็นร่วมตายกันมาคือถ้าผมไม่ สัมผัสรับรู้ว่าประชาชนยังสู้อยู่ บางทีผมก็ต้องจบแต่นี่ผมยังเชื่อมั่นว่าประชาชน ยังมีหัวใจสู้อยู่ตลอดเวลาและไม่เคยยอมแพ้ ผมก็เดินตามหัวใจแบบนั้นของประชาชนไปตราบใดที่เราไม่ยอมแพ้ก็ไม่มีอะไรจะเอาชนะ เราได้แล้วถามว่าชัยชนะของผม อยู่ตรงไหนบางทีมันอาจจะหมายถึง ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่อย่างที่ประชาชนจำนวนมาก กำลังต่อสู้และเรียกหาอยู่เวลานี้ หรือบางทีมันอาจจะหมายถึงชัยชนะเล็กๆของชายคนหนึ่ง ที่ บอกตัวเองได้ตลอดมาว่าทำทุกอย่างเต็มที่สุดกำลังไม่ได้เสียดายเวลาและโอกาสที่ได้สู้เพราะสู้สุดใจ ทุกทีทุกครั้งผมไม่เคยรู้สึกว่าช่วงเวลาไหนที่ผ่านมาในชีวิต คือช่วงเวลาของความล้มเหลวหรือพ่ายแพ้ผมเพียงรู้สึกว่านั่นเป็นแต่ละหลักกิโลคนที่สรุปว่าชีวิตไม่สามารถไปต่อได้แล้วแสดงว่าในหัวใจ ได้ซุกซ่อนความพ่ายแพ้ เอาไว้ตลอดมา และวันหนึ่งไอ้ตัวความพ่ายแพ้ที่ซ่อนอยู่ในใจมันหาทางออกมาได้แค่ไม่ยอมแพ้ก็เป็นคนอย่างที่เราเป็นได้เดี๋ยวนี้ก็มาเป็นพนักงานเสิร์ฟก็เสิร์ฟสุดใจ